สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแป๋มอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการเกิดสุริยุปราคากันนะคะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือสุริยคราส เกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ โดยมีดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกทำให้ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ เงาของดวงจันทร์จึงทอดยาวมาบนโลก คนสมัยโบราณเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าราหูอมดวงอาทิตย์ สุริยุปราคาเกิดขึ้นเฉพาะในวันแรม 15 ค่ำ แต่ไม่เกิดขึ้นทุกเดือน เนื่องจากระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์โคจรรอบโลกไม่ใช่ระนาบเดียวกัน ดวงจันทร์บังแสงดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเงาสองชนิดคือ เงามืดและเงามัว เงามืดเป็นเงาที่มืดที่สุด เนื่องจากโลกบังดวงอาทิตย์จนหมดสิ้น หากเราเข้าไปอยู่ในเขตเงามืด จะไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เลย เงามัวเป็นเงาที่ไม่มืดสนิท เนื่องจากโลกบังดวงอาทิตย์เพียงด้านเดียว หากเราเข้าไปเขตเงามัว จะมองเห็นบางส่วนของดวงอาทิตย์โผล่พ้นส่วนโค้งของโลก เงาที่เกิดขึ้นจึงไม่มืดนัก ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเกิดขึ้นได้3ลักษณะ 1. สุริยุปราคาเต็มดวง เกิดจากดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมาก เงาดวงจันทร์จึงมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ คนบนโลกที่อยู่บริเวณเงามืดของดวงจันทร์ จะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์จนมิด หรือมองเห็นดวงอาทิตย์มืดทั้งดวง และภาพที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้คือภาพการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงนะคะ เกิดจากดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์หมดทั้งดวง 2. สุริยุปราคาบางส่วน เกิดจากคนบนโลกที่อยู่ในบริเวณเงามัวบนผิวโลก จะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วน จึงทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์แหว่งเป็นเสี้ยว และภาพนี้คือสุริยุปราคาบางส่วนนะคะ เกิดจากดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ 3. สุริยุปราคาวงแหวน เกิดจากบางครั้งดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมาก ทำให้เงาของดวงจันทร์ทอดไปไม่ถึงผิวโลก ดวงจันทร์จึงมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ จึงบังดวงอาทิตย์ไม่หมด ทำให้มองเห็นขอบของดวงอาทิตย์เป็นรูปวงแหวน และภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือ การเกิดสุริยุปราคาวงแหวนนะคะ เกิดจากดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ตรงกลางดวง บทเรียนเรื่องการเกิดสุริยุปราคาก็จบลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณเนื้อหาสาระดีๆจากสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเรื่องการเกิดจันทรุปราคานะคะ เด็กๆ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย see you again ค่ะ